รู้สึกว่าเขาจะโดนโดนทนายอะไรนะรณรงค์แก้วเพชรแจ้งความหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เขาเขา
อาจารย์ครับแบบนี้เขาลืมดูดวงตัวเองหรือเปล่าครับอาจารย์
<laughs> ลืมลืม
เขาลืมดูดวงตัวเองหรือเปล่าครับอาจารย์
ลืมเช็คของตัวเอง เช็คแต่ประเทศเนี่ย
ไม่ได้กระซิบ
เช็คแต่คนอื่น
เนี่ยเนาะ มันไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักเวลาเวลาหาแสงหากระแสจน ไม่พิจารณาโดยแยบคาย ทุเรศทุลังใช้ไม่ได้พยากรณ์จนเอาแต่กระแสตัวเองจะได้ขายของดีอะไรดีแบบแต่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม ไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ผมเห็นเอ่อมันมันน่าจะข่าวจริงเพราะว่ามันเป็นเอ่อคุณอะไรนะอนุวัฒน์จัดให้ครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ควรนะควรทำบ้าง
น่าจะ
ที่กากูเนี่ยโอ้โห
ข้อหา
ไม่ใช่กระดานรณรงค์นะหมายถึงคนอื่นอะ กากูนี่เร็วมากแต่ก็อย่างเงี้ยทำลายปลุกปั่นสังคมเลยเมื่อกี้ทำหาอะไรหรอกเงียบรูดซิปปากไอ้เรื่องแบบเนี้ยไม่ออกมาแสดงความเห็นไม่ออกมาพูดบ้างเหรอกูไม่ได้พูดถึงใครนะกูพูดถึงทุกคนนั่นแหละคนเราเวลามันกล้าหาญชาญชัยในการพูดไม่ใช่มันจะพูดเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องธรรมะหรือไม่ใช่เฉพาะพูดเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมะนั่นแหละจะมาพูดแต่เฉพาะคนสอนธรรมไม่ได้คนไม่สอนธรรมแต่เขามีผลกระทบต่อธรรมซึ่งในโลกเรามันก็เป็นกระแสตามธรรมเท่านั้นนะไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงว่าไง มันก็ต้องพูดทุกเรื่องอ่ะก็เรื่องทุกเรื่องมันเกี่ยวข้องกับธรรมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับกับสติสัมปชัญญะของคนกับปัญญาของคนหมอดูก็เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนกูบอกให้ศาสตร์หมอดูปัญญาอ่อนทุกศาสตร์ไม่มีปัญญาไม่มีศาสตร์ไหนดี มันไม่ได้เรื่องเท่านั้นแหละมันไม่ควร นี่ไงก็เพราะมึงไปเพราะมึงไปหลงลมงมงายเพียงพกลม ที่บอกว่าแม่นมากแม่นมากเขาพยากรณ์กูยังเห็นนะ กูยังเห็นนะหลายคนเนี่ยยังพูดนะ ว่าเฮ้ยแต่แล้วแล้วแล้วที่เขาพูดมาเนี่ยเขาแม่นหลายเรื่องนะแล้วถ้ามันจริงขึ้นมาเราจะทำยังไงก็จริงก็จริงนี่มันจะเป็นยังไงอะก็ที่ผ่านมามันก็จริงไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องมีการพยากรณ์สงครามมันก็เกิดขึ้นของมันอยู่แล้ว ก็จะไปกลัวอะไรอะ มันคนละเรื่องคนละราว อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วก็มาพูดว่าอะไรนะ ขอพยากรณ์อะไรนะขอให้ไม่แม่น
ใช่ครับ
ทุกครั้งขอให้ไม่แม่น ไม่แม่นมันก็ไม่ต้องพูดจ้า มึงจะพูดทำหอกอะไรล่ะแม้ทุกครั้งขอให้ไม่ต้องแม่น จะได้ปลอดภัยใช่มึงไม่แม่นจ้า ตั้งแต่ทักษิณกลับบ้านแล้วว่ามึงบอกไม่จะไม่ได้กลับอ่ะ แล้วมึงก็บอกว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคนแซ่บมากน่ากิน มึงแหกตาดูน่ากินตัวไหนนะสภาพอ่ะนะ มีหาอะไรแม่น ต้องพูดว่าหมอดูเลยนะ ไม่ใช่พายกระซิบนะ พายกว้าง พายกว้างขวางไปหมดเลยเวลาทายเนี่ยทายหาอะไรกว้างไปหมด ไหนล่ะสึนามิกูไม่เห็นสักคลื่นหนึ่งเนี่ย
มีแต่ฮานามิ
มีแต่น้ำลายกูเนี่ยกระเด็น สึนามิกี่โมง ปัญญาอ่อน ภัยพิบัติเดี๋ยวพยากรณ์จากเดี๋ยวน้ำจะท่วมตอนนี้ยังไม่ลดเลยจ้า มึงพยากรณ์น้ำจะท่วมมันท่วมแล้วมันท่วมก่อนมึงพยากรณ์อีก หัดพยากรณ์ว่าเมื่อไหร่จะจบสงคราม พยากรณ์ว่าเมื่อไหร่ประเทศชาติจะเจริญ พยากรณ์ว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คนไทยจะลืมตาอ้าปากมีกินเมื่อใช้เมื่อไหร่ หัดพยากรณ์บ้างแล้วกูจะรอดูมันจะแม่นกี่โมง เอาหาอะไรมาแม่น ขนลุกปวดขี้สิสันดาน แหมขนลุก
กดลุก กดลุกกดฟอง
กูละปวดกระบาล เพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เรื่องหมอดูเนี่ยกูรำคาญรำคาญดีโดยเฉพาะผู้อีพยากรณ์ประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นี่กูรำคาญมากเลยรำคาญ มันไม่มีปัญญาขาดเขาบอกปัญญาไม่มีวุฒิภาวะในการ พิจารณาไต่ตอง ถ้าการพยากรณ์มันมีผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองจริงป่านนี้นะประเทศบ้านเมืองนี่เจริญเจริญไปแล้ว กูเห็นยังนั่งถูลูกถูกังอยู่ทุกวันนี้ยังนั่งทะเลาะเบาะแว้งกัน
จะพูดถึงกัน
ไม่ต้องเราก็
ชีวิตมานั่งปัญญาอ่อนอยู่กับหมอดูฝากประเทศชาติบ้านเมืองไว้กับหมอดู จะมีแม่ทัพไปทำหาอะไรอย่างนั้นอะ แล้วเวลาพยากรณ์นะไม่ได้มีความละอายเลยเลยยิ้ม แล้วกูเห็นมีคนไปถามก็ยังมาแก้ข่าวก็ไม่อยากให้เกิดก็ดีแล้วไปก็เตือนเอาไว้เปิดให้อาจารย์หน่อย พยากรณ์เตือนเอาไว้ก็จะดีจะได้ระวังเขาไม่ได้เรียกว่าระวังเขาเรียกแตกตื่นจ้าการที่รู้อะไรล่วงหน้านะมึง แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดเขาเรียกว่าตื่นตระหนกตื่นกลัว เหมือนมึงพยากรณ์ว่าผัวมึงอ่ะจะมีเมียน้อยมึงจะตื่นตระหนกไปก่อนแล้วบางทีผัวมึงยังไม่มีด้วยซ้ำแต่มึงตื่นตระหนกก่อนแล้ว เริ่มตรวจโทรศัพท์แล้วเริ่มค้นโทรศัพท์แล้วสันดาน และ
อันนี้คนอันนี้คนตื่นธรรมครับอาจารย์อันนั้นคนตื่นตระหนก
เออจากตื่นทำเป็นตื่นตระหนกแล้วเนี่ย กูละงงมันอะไรกันนักหนา กำลังเดินเปิดค่ะหมอบี
โดนเปิด
เรื่องเงินบริจาค
กับหลอกลวงครับ
ฮะ
เขาเขาว่านะที่เขาลงข้อมูลไว้ครับ
อ๋อ
ใช่แต่แต่ว่าเขากำลังกำลังสืบอยู่
อ๋อ ไม่รู้ เขากำลังดำเนินคดี ไม่รู้อ่ะรอให้ข่าวมันชัวร์ก่อนเนาะอาจารย์ยังไม่รู้ยังไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์อะไร
มั่วไปหมด
แต่เมื่อวานก็มีข้อมูลที่เขาลงไว้
บางคนก็บอก
มีด็อกเตอร์นายออกมาพูดด้วย
บางคนก็บอกว่าก่อกระแส
อืม
พอเห็นเขาเป็นแบบนี้ก็หาว่าเนี่ยกรรมมันกรรมมาทำงานอะไรเงี้ย
ใช่ แต่ก็ไม่จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ข้อมูลลงไว้แบบ
ใช่
ผมอ่านแล้วแบบยังตกใจ
ใครเป็นคนลง
ก็พวกนักข่าวเนี่ยแหละครับ
ก็ตาม
เพจ
อืม
เพจต่างๆเนี่ยนะอาจารย์ก็ลงแบบว่าเนี่ยกรรมกำลังทำงานนะเป็นเพราะว่าไปทุบเงินบริจาคโกงเงินบริจาคอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้ป่วยแบบนี้แบบนั้น
อะไรนะเออเพจดังๆอืม ด็อกเตอร์นายลงด้วยอาจารย์แบบแบบเขาโพสต์ด้วยอะ
ก็เป็นโรค
แต่ผมไม่อันนี้มันไม่มั่นใจนะฮะแต่เขาลงกันมันอย่าง
ใช่ครับ ใช่ สร้างกระแสปั่นกระแส
อืม
เราก็รอดูข่าวก่อนเพราะอันนี้ยังไม่รู้มันยังไม่ได้เปิดเผยจริงจังใช่ไหมล่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็รอดูว่ามันยังไง อย่างเรื่องพระเนี่ยมันจริงจังแล้วไง
ครับ
อีตอนปาราชิกเนี่ยอันนั้นมันแบบข่าวมันลง
ชัดแล้วครับ
ทั้งประเทศแต่อันนี้มันจะเป็นแค่ออนไลน์ไง
ครับ
ยังไม่มีข่าวช่องไหนทำข่าว รอดูไปก่อน